walrus เพศเมียตัวใหญ่ที่กำลังปีนป่ายเรืออยู่นี้คือ Freya walrus ที่กำลังโด่งดังในโซเชียลมีเดีย มันเริ่มได้รับความนิยมหลังมีการเผยแพร่ภาพขณะที่มันกำลังนอนอาบแดดบนเรือในกรุงออสโลประเทศนอร์เวย์ ความน่ารักของ Freya ดึงดูดผู้คนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากให้เดินทางมาดู walrus ตัวนี้ แม้ทางการนอร์เวย์จะประกาศเตือนไม่ให้ประชาชนเข้าใกล้มันมากเกินไป เพราะกังวลถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นต่อทั้งคนที่พยายามเข้าไปใกล้และตัว walrus เอง แต่ไม่มีใครสนใจคำเตือนนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือความพยายามเข้าใกล้ Freya ไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ำหรือพายเรือเข้าไปใกล้ๆเพื่อถ่ายรูปและเล่นด้วย ขณะที่บางคนก็ขว้างปาสิ่งของใส่ ความพยายามเหล่านี้ของมนุษย์สร้างความไม่พอใจให้กับ Freya จนเคยคำรามไล่ผู้คนทำให้เจ้าหน้าที่ต้องปิดหาดชั่วคราว ขณะเดียวกันการปีนป่ายขึ้นไปบนเรือของ Freya ก็ทำให้เรือหลายลำเสียหายเพราะรับน้ำหนักที่มากถึง600กิโลกรัมไม่ไหว อย่างไรก็ดีการเคลื่อนย้าย Freya ไปที่อื่นต้องใช้ยาสลบ และเนื่องจากน้ำหนักตัวที่มากอาจทำให้ Freya จมน้ำตาย หลังพิจารณาและหารือเพื่อแก้ปัญหานี้ 14 สิงหาคมที่ผ่านมาทางการนอร์เวย์จึงตัดสินใจทำการุณยฆาต Freya โดยให้เหตุผลว่านี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดเพราะความปลอดภัยของผู้คนต้องมาก่อน
Har vært prioritert. Dyrevelferd er også prioritert, men menneskets liv og helse går foran, og det var det som var utslagsgivende denne gangen. Mulig å fange den hvalrossen og få den flytta, sånn at når vi da hadde snudd og vendt på det alternativet fra alle sidene og ikke fant en plan for å lykkes med det, så var det også tydelig at vi har hatt for mange situasjoner i det siste der menneskets liv og helse har vært i fare, og da var vi nødt til å lande på avgjørelsen om å ta livet av.
อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามมาด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์และคำถามว่าการการุณยฆาตนี้สมเหตุสมผลหรือไม่ ฝั่งที่ไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจครั้งนี้มองว่านี่เป็นการตัดสินใจที่รีบร้อนเกินไปและไม่รอบคอบพอ แม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เจ้าหน้าที่ประมงกังวลถึงความปลอดภัยของผู้คนบ่อยครั้ง แต่นักวิทยาศาสตร์ได้อธิบายว่า แม้ปกติแล้ว walrus เป็นสัตว์ไม่ดุร้าย แต่หากถูกรบกวนมากเกินไปอาจทำให้มันรู้สึกเหมือนถูกคุกคามหรือถูกโจมตี จึงต้องแสดงความดุร้ายเพื่อปกป้องตัวเอง นอกจากนี้พฤติกรรมการปีนป่ายเรือนั้นเป็นพฤติกรรมธรรมชาติของ walrus ที่มักจะนอนย่อยอาหารและหลับบนก้อนน้ำแข็งที่ลอยอยู่ในขั้วโลกเหนือ เรือที่ลอยอยู่บนน้ำอาจทำให้ Freya นึกถึงน้ำแข็งที่ลอยอยู่ในอาร์กติก ขณะที่รูนอออาจารย์มหาวิทยาลัย South Eastern Norway ซึ่งเป็นผู้ที่บันทึกการเดินทางและติดตาม Freya มาตั้งแต่ต้น แสดงความคิดเห็นผ่าน Facebook ของเขาว่า คำสั่งนี้รีบร้อนและไม่จำเป็น เพราะมีแนวโน้มว่า Freya จะออกจากที่นี่ไปในไม่ช้า เหมือนที่เคยทำครั้งก่อนในช่วงฤดูร้อน และกรมประมงก็สังเกตการพฤติกรรมของ Freya อยู่ตลอด ด้านประชาชนบางคนรู้สึกว่าการตัดสินใจดังกล่าวนั้นสมเหตุสมผลแล้ว เพราะการสูญเสียดังกล่าวไม่ได้ส่งผลกระทบในวงกว้างต่อสายพันธุ์ และอุบัติเหตุจาก walrus อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
Nei, jeg syns det er veldig trist, fordi det er jo et vernet dyr. Og at den hadde forvillet seg inn i indre Oslofjord, det var jo trist nok. Men den var jo også i fare for mennesker som var og badet, og den lå jo på båter hvor folk satt ved siden av, så enten måtte de skjerme dyret, eller så måtte de skjerme menneskene fra dyret, da. Og hvis det ikke gikk å skjerme menneskene fra dyret, så ja, så var det kanskje en grei avslutning, men jeg syns det er trist, da.
ขณะที่ประชาชนบางส่วนมองว่า นอร์เวย์ไม่มีมาตรการเพื่อควบคุมฝูงชนที่ดีพอ และตำหนิผู้คนที่ไม่ฟังคำเตือนของเจ้าหน้าที่ พยายามเข้าใกล้ Freya มากเกินไป จนเป็นเหตุให้ทางการตัดสินใจการุณยฆาต เพื่อปกป้องคนที่ไม่ปฏิบัติตามคำเตือนเหล่านั้น
Jo, fordi at folk må greie å respektere og holde seg unna. Altså, det er jo så sjelden dyr vi har her nede, så det er jo bare kos. Det er en severdighet å ha det her. Og vente at dyret, den returnerer alltid til de der det hører hjemme, egentlig. Så det er helt feil. Etter min mening, da.
Førsteinnskytelsen veldig trist at det var nødvendig å avlive den. Det er, jeg vet ikke om de hadde noen andre muligheter, ja, men den er jo at den har dratt så mye publikum mot seg at det har skapt nærmest kaotiske tilstander og fare for at noe kunne skje. Så det er vel det som har gjort at de har valgt å avlive den.
Freya ไม่ใช่สัตว์ตัวแรกที่ถูกฆ่าเพื่อความปลอดภัยของมนุษย์ แต่ในช่วงปีที่ผ่านมา การฆ่าสัตว์เพื่อช่วยชีวิตมนุษย์เกิดขึ้นบ่อยครั้ง อย่างเมื่อปี 2016 ที่สวนสัตว์ซินซินาติรัฐโอไฮโอประเทศสหรัฐ มีเด็กคนหนึ่งพลัดตกลงไปในกรงกอริลลาที่ชื่อฮารัมเบ และถูกกอริลลาลากไปมา ท่ามกลางเสียงตื่นตระหนกของผู้อยู่ในเหตุการณ์ร่วม 10 นาที สุดท้ายกอริลลาถูกยิงเสียชีวิตเพื่อช่วยชีวิตเด็ก หลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมามากมาย ทั้งเสียงตำหนิพ่อแม่ของเด็กว่าดูแลลูกไม่ดี เสียงตำหนิสวนสัตว์ว่ารั้วที่กั้นนั้นมีความสูงไม่เพียงพอจนทำให้เด็กตกลงไป และมีการรวบรวมรายชื่อเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับกอริลลาตัวนี้ ไม่ต่างกับกรณีของ Freya ประเด็นนี้ยังคงเป็นที่ถกเถียงในสังคมว่าสมควรหรือไม่ที่สัตว์ต้องสังเวยชีวิตของพวกมันเพื่อแลกกับความปลอดภัยของมนุษย์ ทั้งๆที่สิ่งที่สัตว์เหล่านั้นทำเป็นไปตามสัญชาตญาณของพวกมันเมื่อรู้สึกว่าถูกมนุษย์คุกคาม
ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม Channel เล่าเรื่องรอบโลกกับดิฉันกรุณา บัวคำศรีฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสำหรับคลิปใหม่ๆที่เราจะนำมาลงค่ะ